ทั่วไปทั้งใหม่และเก่าทุกท่านนะครับ วันนี้ผมให้ชมเหรียญที่มีความสำคัญมากๆนะครับ เป็นเหรียญ 1 สตางค์สยามรัฐนะครับ ตราอุณาโลมพระแสงจักรนะครับ ซึ่งผมให้ชมด้านหน้าเหรียญนะครับ ด้านหน้าเหรียญประทับอุณาโลมนะครับ ไว้ตรงกลางเหรียญมีรูอยู่ตรงกลางนะครับจารึกข้อความสยามรัฐ 1 สตางค์นะครับ และก็มีเส้นขอบเป็นวงกลมพลิกไปตรงขอบนะครับ ไม่มีฟันเฟืองนะครับ เป็นเหรียญแบบเรียบนะครับ ขอบเรียบ พลิกไปโฟกัสสำคัญด้านหลังเหรียญนะครับ ที่เป็นที่น่าสนใจก็คือตราพระแสงจักรที่ประทับอยู่เต็มเหรียญนะครับ จารึกข้อความพศ 2472 นะครับ พศ 2472 เป็นเหรียญที่ได้รับความนิยมมากๆนะครับ ซึ่งเหรียญ1สตางค์พศ 2472 นี้ มีใช้หมุนเวียนในสมัยรัชกาลที่ 7 พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับ ได้รับความนิยมอย่างกว้างขวางมากๆ ถ้าพูดถึงเหรียญนี้แล้วไม่มี FC ท่านใดไม่รู้จักนะครับ แต่เมื่อรู้จักแล้วก็ยังศรัทธาแล้วก็เก็บสะสมมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ เป็นที่นิยมมากๆนะครับ ขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับ ขอบคุณครับ